คนสมัยก่อนเขาเขียนกันนะครับ เป็นลายลักษณ์อักษรอะไรพวกนี้เขาก็ใช้ก้อนหินนี้นะครับ แทนเป็นสีเป็นปากกาอะไรพวกนี้นะครับอ่า สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OK Project นะครับผมวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งกับการเที่ยวป่านะครับวันนี้ก็เป็นเช้าสดใสซึ่ง ไม่มีฝนไม่มีเมฆนะครับเป็นวันที่สดใสมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแม่น้ำ เอ่อ เป็นแม่น้ำนี่แหละนะครับกลางป่าที่สะอาดปลอดสารพิษนะครับสามารถดื่มได้ไปใช้สอยอาบน้ำได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันไป เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นแม่น้ำที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ แม่น้ำนี้จะมีน้ำก็ต่อเมื่อฝนตกนะครับช่วงหน้าฝนแล้วก็ หน้าหน้าหนาวนี่เริ่มหมดละหน้าแล้งนี่คือยิ่งไม่มีเลยนะครับธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อหน้าฝนนี่แหละครับน้ำนี่ใสนะครับไม่มีสารเคมีไม่มีสิ่งเจือปน คือปลอดภัยออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ามันเป็นแร่น้ำแร่นะครับที่ผุดออกมาจากข้างบนนะครับผม แต่ช่วงหน้าฝนนี้คือน้ำฝนลงมาด้วยแล้วก็เป็นน้ำแร่ด้วยเราก็สามารถกินได้มันจะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับผม ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่คือ ไม่มีน้ำแต่มีครับมันจะมีเป็นแอ่งเป็นแอ่งนะครับผมเพราะว่าน้ำมันไหลไม่ถึงมันแห้ง นะครับผมเดี๋ยว รอดูหน้าแล้งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูต้นน้ำของที่นี่นะครับที่บนภูเขานู่นนะครับไหลลงมาจากเขาเป็นน้ำแร่ซึ่งเราใช้ดื่มกินกันนะครับที่หมู่บ้านผมนี่ก็มีแม่น้ำหลายแม่น้ำมากๆนะครับ เอ่อคือเราใช้ด้วยกันนะครับมีแม่น้ำหลักๆที่เราใช้ด้วยกันเป็นแม่น้ำเขาเรียก ชื่อไม่ถูกนะครับ แต่ว่าคือเราใช้ด้วยกันสามหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านผมหมู่บ้านโกช่วยแล้วก็หมู่บ้านหนองน้ำเขียวเราใช้กันด้วยสามหมู่บ้านนะครับยิ่งหน้าร้อนนี่แทบจะไม่มีน้ำให้ใช้เพราะว่า อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับและตอนนี้ทางหมู่บ้านเราก็สร้างฝายทำนบนะครับ แต่ก่อนก็มี นักข่าวช่องสามช่องเจ็ดมาถ่ายทำรายการเกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวปากกยอไม่ว่าจะเป็นช่องเจ็ดช่องสามไทย พี บี เอส นะครับผมก็ได้ออกในรายการนั้นในช่องนั้นด้วยนะครับก็ลืมไปดูอย่าลืมไปดูนะครับพิมพ์เข้าไปว่าหมู่บ้านปูเตอร์คนเลี้ยงช้างอะไรพวกนี้ก็มีผมด้วย นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการ ล้างหน้าดื่มน้ำแล้วก็รัดรับมีดให้มันคมสักหน่อยนะครับเพราะว่าในนี้มีหินที่เราสามารถรับมีดได้นะครับผมมา นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการหาหินที่เราจะไปเจียมีดให้มันคมขึ้นนะครับ อ่า พรุ่งนี้น่าจะเจียได้นะครับน่าจะทุกก้อนเลยนะครับที่มันจับแล้วมันคล้ายๆกระดาษทรายนะเอ้ยคล้ายๆกระดาษทรายนะครับผิวหนังอาจจะขรุขระนี่นะครับ อ่าต้องผิวหนังขรุขระอันนี้ได้หมดก้อนใหญ่นี้ก็ได้นะครับ ก็ได้หมดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปก้อนหนึ่งนะครับ ก็พกติดตัวเวลาเข้าไปในป่าก็พกติดตัวได้นะครับอ่า ลักษณะอย่างนี้นะครับอ่ามันจะ มันจะมีผิวขรุขระนะครับอ่าสามารถรับมีดได้ นะครับผม ลักษณะอย่างนี้ก้อนใหญ่ก็คงไม่ไหวนะครับเอาเฉพาะ ก้อนเล็กๆได้นะครับการเจียหิน ก็มีหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ไม่สามารถเจียได้เพราะว่ามันไม่ไม่ค่อย มันไม่ค่อยไอ ไอมันไม่ค่อยขรุขระเหมือนอันนี้นะครับ แต่ก็สามารถเจียได้อยู่นะครับ อ่า มีลายหินมากนะครับผม อ่าถ้าสมมุติเราไปในป่าเราไม่มีดินสอ เราสามารถเอามันไปได้นะครับเห็นไหมสีพวกนี้เราสามารถขีดเขียนได้นะครับเห็นไหม อ่า อ่าเห็นไหม คนสมัยก่อนเขาเขียนกันนะครับเป็นอ่าลายลักษณ์อักษรอะไรพวกนี้เขาก็ใช้ก้อนหินนี้นะครับแทนเป็นสีเป็นปากกาอะไรพวกนี้นะครับอ่า มีหลายสีนี่ก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ได้หรือเปล่านี่ก็ได้นะครับอ่าจะกลายเป็นสีดำเห็นไหม ชัดไหมครับอ่า สีดำ นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปเจียกันเลยนะครับ เอาแล้วนะครับคุณผู้ชม และตอนที่เราอยู่เมื่อกี้เป็นเอ่อ เอ่อคือแม่น้ำใสหลากก็ต่อเมื่อมันจะมีน้ำก็ต่อเมื่อน้ำฝนตกนะครับผม แต่ตรงนี้เป็นน้ำที่ผุดออกมาจากใต้ดินเป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะครับ อ่าแล้วก็อยู่กันไม่ไกลไม่ไกลนะครับใกล้ๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น้ำผุดออกมาจากเอ่อ บนภูเขานะครับ ช่วงหน้าฝนนี้ก็แทบจะไม่มีน้ำนะครับแต่มีมันอาจจะผุดขึ้นมาน้อยนิดน้อยนิดมาจากขางขึ้นมานะครับอย่าลืมนะครับว่า โลกของเรามีน้ำประกอบ คือเยอะมากนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับ มันมหาศาลมากนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เราสามารถดื่มและกินและใช้อาบได้นะครับ เมื่อกี้ผมมาเห็นปลา กระสุนหรือปลาลินนะครับวิ่งออกไป นะครับผม ไม่สามารถลอดได้นะครับเป็นถ้ำนะครับผม โอเคนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่ม จะ มีแดดแล้วแหละเดี๋ยวเราจะหาที่พักกันนะครับเดี๋ยวเราจะหาที่พักแล้วแล้วก็นอนค้างในป่าวันนี้นะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เดินทางขึ้นมาบนภูเขาสูงนะครับ อยู่ในที่สูงปลอดภัยนะครับแต่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับเดี๋ยว เราจะผูกเปลไว้กับต้นไม้สองต้นนี้นะครับเราจะนั่งพักกันที่นี่นอนค้างกันที่นี่นะครับ ถ้าวันนี้ฝนตกก็ก็ต้องหาที่หลบฝนแล้วแหละ วันนี้ก็ไม่ได้เอาไอ้ อะไรนะหลังคามา เป็นไอ้ผ้ายางนะครับที่กันฝนได้ผมไม่ได้เอามานะครับวันนี้ผมจะการแล้วก็นอนพักที่บนที่สูงนะครับ อันตรายก็คือถ้าเชือกขาดเราตกลงมาอาจจะบาดเจ็บนะครับ เล็กน้อยนะครับเพราะว่าด้านล่างนี่ก็ก้อนหินแหลมๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็ชีวิตก็ชอบความท้าทายนะครับเดี๋ยวเราจะ ผูกเปกันเลยนะครับผม ก็ต้องผูกไว้ดีๆนะครับ กันไว้เพราะว่ามันอันตรายเหมือนกันแต่ว่าเราต้อง ชำนาญแล้วก็ต้องมีความ safe safety ความปลอดภัยนะครับ เวลา เวลาเราเอาต้นไม้เนี่ยถ้ามันไม่มีร่องก็เอามีดเฉาะๆให้มันมีร่องนะครับผม มันจะช่วยเอ่อรัดให้มันแน่นขึ้นนะถ้าเป็นต้นไม้แบบเร็วๆอย่างนี้มันสามารถที่จะหลุกลงมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะผูกมัดอีกฝั่งนึงนะครับ ก็ระวังสัตว์ด้วยนะครับมันอันตราย ต้นไม้ แข็งแรงไหมเอ่ย ความแข็งแรงก็ผมไม่เชื่อนะ มันต้นนี้อาจเป็นเถาวัลย์นะครับ ไม่เชิงต้นไม้ เราทำอย่างนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะรับน้ำหนักผมได้หรือเปล่านะ น้ำหนักผมแปดสิบกว่านะครับผม อุ้ยเสียวเสียว น่าจะได้ เสียวเหลือเกิน อ่ะ แล้วต้นไม้มันจะรับน้ำหนักผมได้ไหม กลัวเชือกขาดมาก ห้ามโยกนะครับผม โอเค โอเคได้แล้ว ข้างล่างก็มีหินนะครับถ้าตกลงมานี่ก็ โอเค ได้ น่าจะนอนพักตรงนี้นะครับ